เรียบร้อยแล้วเตรียมของเสร็จแล้วไปรับพี่ฝนดีกว่า เฮ้ยโบ โบอยู่บ้านนะห้ามออกไปเที่ยวข้างนอกรู้เปล่าบู ดีมาก เดี๋ยวไปรับพี่ฝนดีกว่า วันนี้ที่โรงเรียนมีการตกแต่งแล้วก็ทาสีใหม่ด้วย ไม่ได้ไปมาต้องนานไม่รู้ว่าจะสวยขนาดไหนนะ พี่ฝน
แต่งตัวเสร็จได้ยังอะปุ๊กปิ๊ก
พี่ฝน
เอ้าว่าไงพี่เอก
ไปไปไป
ไปสิต้องรีบไปแล้ว
อืมไม่ได้ไปต้องนานโรงเรียนปรับปรุงครั้งใหญ่เลยนะคราวเนี้ย
หรอไปรู้มาจากไหนอะ
อ้าวก็มีข่าวออกที่หน้าเว็บโรงเรียนไง
ปรับปรุงครั้งใหญ่งั้นหรอ
ใช่ได้ข่าวว่าทาสีทั้งอาคารเลยนะ
ว้าวต้องสวยมากแน่ๆเลยอะ
อืมเดี๋ยววันเนี้ยไปเรียนแล้วก็ไปสำรวจโรงเรียนกันดีกว่า
ต้องรีบไปซะแล้วอ๋อนั่นไงโอ้โห
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงระวังรถอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้โหลุงคนนี้อีกแล้ว
ประจำเป็นไงมั่งโอ้โหดูดิ
สวยมาก
ดูดิเป็นสีชมพูหมดเลยอะ
สวยมากถูกใจมากเลยอะ
โอ้โหครูใหญ่ยังเดินอยู่เหมือนเดิม
โอ้ครูใหญ่เขาเป็นสายเดินอะยิ่งโรงเรียนใหม่ยิ่งชอบเดินใหญ่แน่นอนเลยอะเดี๋ยวได้ถ้าครูใหญ่เขาจะเดินข้ามมาได้ป่ะเนี่ย
อืม อ้าว ติดเฉยเลยครับสวัสดีครับครูใหญ่โอ้สวัสดี
เอ้าพี่แอกครูใหญ่วิ่งหนีแล้ว
เขาพยายามจะวิ่งไปตรงไหนกันนะ
ว่าแต่นี่เขาตัดต้นไม้เป็นรูปหัวใจด้วยงั้นเหรอ
พี่เอกว่าบางจุดนะตัดเป็นรูปหัวใจนี่ไงดูตรงน้ำพุนี่ดีสวยมากเลย
โอ้ใช่สวยมากๆเลยอ่ะครูใหญ่โรงเรียนใหม่เป็นไงบ้างคะถูกใจหรือเปล่า
ก็ดีนะเนี่ยปิดไปต้องสองเดือน อ
โอ้ยนี่ดอกือะไรอ่ะสีชมพูสวยๆอ่ะ
ม อืมพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็สวยดีนะเต็มโรงเรียนไปหมดเลยพี่ฝน
เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
อืมพี่เอกว่าข้างในต้องมีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างอะนะนอกจากทาสีอย่างเดียวเนี่ย
โอ้ยดูดิสีโรงเรียนสวยมากถูกใจมากเลย
ดูดิอืมข้างหลังก็สว่างพื้นเป็นสีเหมือนจะเป็นสีชมพูหมดเลยไหม
ใช่แล้วเป็นสีชมพูทั้งหลังสีโปรดของพี่ฝนเลยแหละเอาเดี๋ยวเพื่อนยังเหมือนเดิม
อือหือ เออเพื่อนยังเหมือนเดิมเพื่อนยังนั่งเรียนเหมือนเดิมอุ๊ยโอ้ยมาช้าแล้วรีบไปกันดีกว่าพี่ฝน นี่นี่นี่เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวนั่งก่อนนี่พี่ฝนนั่งหลังนะ
นี่มันที่นั่งพี่ฝนนะพี่เอก
เฮ้ยนั่งไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
อย่างนี้ทุกทีเลย
พี่ พี่เอกว่าแบบเหมือนมันสว่างขึ้นหรือเปล่าพอพื้นเป็นสีชมพูเนี่ย
คือแง่แหละมันสดใสฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนะสีชมพูอ่ะ
อืมมานั่งเรียนนานๆมานั่งเรียนแล้วรู้สึกแบบเออ สนุกดีเหมือนกันนะ
สบายใจขึ้นมาแล้วใช่หรือเปล่าอ่ะ
พี่เอกอยากไปดูห้องอื่นน่ะอุ้ยเพื่อนมากันเต็มเลยทำไมวันนี้คนมาเต็มเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนใหม่เหรอหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลยอ่ะ
โอ้โหดูดิเฮ้ยนี่แบบเหมือนพักเปลี่ยนคาบแล้วเนี่ยเราไปดูห้องอื่นกันดีกว่าไป
พี่เอกทำไมหน้าตาเพื่อนพวกนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าเยอะมากเลยอะทำไมวันนี้มากันเยอะจังเลยอะ
นี่เราจะไปดูที่ไหนกันเนี่ย
พี่อยากไปดูห้องเนี้ยห้องฆ่ากรรมอ่ะ หุย
อุ้ยอะไรนี่มันโอ้โหนี่มันปลาปีศาจเหรอ
นี่ปลาอะไรอ่ะปลากระโห้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาดาวอังคารเฮ้ยพี่เอกมันจะกัดเฮ้ยมันจะกัดเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยมันมามันมา เฮ้ยดูดิห้องอื่นก็แบบแต่ว่าพี่เอกว่าสภาพห้องคล้ายๆอันเดิมนะแต่ว่าพื้นมันเป็นสีชมพูอ่ะแล้วก็ตึกนี้เป็นสีชมพูทั้งหลังเลยอ่ะ
เออพี่ฝนยังง่วงอยู่เลยอ่ะมันเช้าอยู่อ่ะ
อืม เช้าอยู่อะไรนี่นี่เดี๋ยวพี่เอกจะเล่นเปียโนให้ฟังแป๊บหนึ่ง พร้อมยังแฮ่
พร้อมแล้ว
เป็นไงโอ้โหขั้นเทพ
ไม่อยากรู้ว่าเล่นเป็นนะเนี่ย
เอาปะโถโน้ตง่ายๆแค่นี้
ตึงดึงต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 ึง
<laughs> นี่นี่นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้เอ้ายังเหมือนเดิมอ่ะ
ในนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
อืมแสดงว่าเขาปรับปรุงเฉพาะอาคารหลักใช่ไหม
อุ้ยสวยเดี๋ยวกลับไปทาสีบ้านเป็นสีชมพูมั่งดีกว่า
ฮะเอาเหรอ
โอ้น่ารักดีอ่ะชอบ
อืมพี่เอกว่าเดี๋ยวลองดูช่วงกลางคืนดีกว่า
โอ้ยชักเริ่มไม่น่ารักแล้วอ่ะ
<laughs> พี่เอกว่าก็ยังสวยอยู่นะดูดิถึงจะเป็นกลางคืนนะนะแต่ว่ามันมืดไปหน่อยเท่านั้นเอง
เฮ้ยวันนี้ครูใหญ่เขายังไม่กลับบ้านเหรอ
อืมเหมือนแกแบบอยากจะอยู่ต่อนะ
พี่ฝนว่าครูใหญ่แกติดมากกว่า
เหรอ
อืมแกติดบั๊กอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราลองไปดูข้างหลังโรงเรียนดีกว่าเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะ
ไม่มีอะไรหรอกมั้งพี่เอกมาดูกลางวันก็ไม่มีกลางคืนจะมีได้ยังไงอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาใครจัดเลี้ยงโต๊ะจีนน่ะ
เออดูดิพี่ฝน
เฮ้ยพี่เอก ใครมาจัดเลี้ยงโต๊ะจีนตรงนี้
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะนี่มันกลางคืนนะพี่เอก
ใช่อาหารเต็มเลยอ่ะเขาจัด
เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่เอก
จัดอาหารไว้ให้ใครขอกินสักชุดได้ไหม
อย่า อย่าอย่า
อะไรอ่ะ
เขาจัดงานกลางคืนพี่ฝนคิดว่าเขาเลี้ยงเลี้ยงผีแน่นอนเลยอะ
โอ้โหอาหารอย่างนี้ผีกินไม่ได้หรอกคนกินก่อนดีกว่าไหม
เอ้ยอย่าเขาอาจจะเลี้ยงผีจริงๆอยากกิน
เฮ้ยนั่งเหอะ นั่งนั่งนั่งมา แหมนิดหน่อยปะโถเอ้ย
บอกว่าอยากกินไง
เดี๋ยวพี่เอกอยากจะลองขึ้นไปสำรวจข้างบนดูด้วยนะว่าพวกผีต่างๆอ่ะยังอยู่เหมือนเดิมเปล่า
นั่นไงว่าแล้วเชียวบอกแล้วว่าเลี้ยงผีเลี้ยงผียังจะไปอีก
มาดิมามาดิไปอยู่ทำอะไรตรงนั้นนะ
บอกว่าไม่ไปไง
อืมแป๊บเดียว
ไม่ไป
โหพี่เอกว่าผีไม่มีหรอก
บอกว่าไม่ไปไงพี่เอกยังจะมาชวนอยู่นั่นแหละ
เออไม่เป็นไรหรอกพี่เอกจัดการได้อยู่แล้ว
ให้มันจริงอะน่ะ
มามามา โถถ้าเราสู้ไม่ได้ร่างนี้เราก็แปลงร่างเป็นร่างอื่นนี่เริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนเลย
เอาแล้ว เอาแล้วเออเออว่าแล้วเชียวไอ้ไปแล้วนะ
นี่ นั่นไง เอ้าหนีไปไหนเนี่ยรอเดี๋ยว
ไปแล้ว ไปอยู่แล้ว
พี่ฝนกระดูกมัน <laughs> กระดูกอยู่กับที่แหมสบายอย่างนี้จัดการง่ายเลย
เออทำไมจะต้องมารังแกกระดูกแบบนี้ด้วย
โอ้โหแค่ทดลองเฉยๆอ้าวแล้วพี่ฝนหายไปไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
มนุษย์ใจร้าย
ไปไหนแล้ววะ รอด้วย ไปไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้อยู่ไหมนะ หรือมาแอบห้องนี้เนี่ย ไม่มีแฮะ พี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ได้กินโต๊ะจีนตรงนั้นอยู่ด้วย สงสัยวิ่งหนีกลับบ้านแน่เลย พี่ฝน พี่ฝนอยู่ไหน นั่นไงหัวแดงๆอยู่ตรงน้ำพุ
เออเออช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันติดน้ำพุ
แล้ววิ่งยังไงให้ติดน้ำพุออกมานี่มา
เออ เออเออเอออุ้มดิอุ้มอุ้ม
อุ้มทำไม <laughs> มานี่มานี่ วิ่งยังไงให้ติดน้ำพุมา
จะไปไหนอีกอะ
ผีไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
โอ้โหมันน่ากลัวมากนี่ไงมานั่งตรงนี้ทำไมรู้ทั้งรู้
ดูดิ ไม่เห็นลุกไปไหนเลยอยู่กับที่เห็นป่ะเอ้าเอ้ยโอ้โห
เอาอันนั้นไงว่าแล้วเชียวเออเออพี่แกพี่เอกพี่หวันโดนแขกหัวเมื่อกี้
อ้าว โดนแล้วหงายท้อง รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เอกจัดการให้
ไปแล้ว
นี่ เตะง่ายๆ เอ้ย ไม่ไหวละ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นนักเวทดีกว่า อยู่ไหนแล้วไปไหนแล้ว มานี่เลย ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวพัดสาบให้เป็นกบซะเลย พี่ฝนมันไปไหนหมดแล้วอ่ะ อ้าว ครูใหญ่วิ่งเข้ามาดูด้วย อืม แสดงว่าเขาเห็นเสียงดังแล้วมั้ง ไปไหนกันหมดเลยอ่ะ อ้าว แล้วไอ้ตัวขาวเมื่อกี้ไปไหนซะแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อยนะ ตรงนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม นี่ไงแปะยันเอาไว้ด้วย อ้าว เข้าไม่ได้เหรอ ลองเข้าข้างหลังดูดีกว่า นี่เจ้าผี ฮัลโหล อ่าดีมาก
เป็นคนอยู่ดีๆฉันอุตส่าห์เล่นโยคะจะมาคิดสู้ผีแบบนี้เออเออ
<laughs> นี่นี่นี่
เออ
เดี๋ยวล่อมาข้างนอก โห มาอยู่ตรงน้ำพุนี่เอง เสร็จแล้วก็โยนเวทใส่เข้าไป โอ้โห การเป็นนักเวทนี่มันทำลายพวกนี้ง่ายจริงๆ อ้าว ครูใหญ่อย่าบังครับ
เอ อทำไมจะต้องมาแกล้งผีแบบนี้ด้วย
ไม่ได้หรอก ขืนปล่อยเอาไว้ เดี๋ยวนายก็ไปทำร้ายเพื่อนๆเรานะสิ
ฉันจะไปทำร้ายใครได้ฉันเป็นผีนะ
นี่ไง วิ่งไล่มาเนี่ย อันตรายมาก นี่ ครูใหญ่หลบสิครับ นี่นี่เดี๋ยวผมจัดการผีพวกนี้ให้
โอ๊ยฉันโดนฉันโดนคำสาป
นี่ สาดด้วยข้าวสารเสกนี่
โอ๊ยฉันโดนข้าวสารเสกโอ๊ย
เรียบร้อยแล้วยังเนี่ย โอ้ยัง
ยัง
ยังไม่ตายเหรอ ทำไมแข็งแรงจังนี่แน่ นี่แน่ โห ตัวสีทองนี่แข็งแรงใช่ย่อย เฮ้ย ปุ๊บอุ้ย
โอ้เฮือโอ๊ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
อื้อหือ ข้าวสาร ข้าวสารกระเด็นใส่ตา โอ้ย เข้ามาใกล้ทำไมเนี่ย สงสัยต้องบินหนี ครูใหญ่ถอยหน่อย ถอยหน่อยครับ อืม อย่า อย่าเข้ามานะ โอ้โห หลบได้ด้วย
จะหนีไปไหน
จัดการได้แล้วมั้งเนี่ย
เออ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 
ฮ่าฮ่า เรียบร้อย เอาละ ก่อนอื่นต้องเอาพวกนี้ไปสงบอารมณ์ที่โรงพักก่อน ขอแบกไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย มานี่เจ้าผี ฮึบ เอาละ ไปอยู่ที่โรงพักซะเดี๋ยวนี้
จะพาฉันไปไหน
เอาไปขังคุกนะดิ
ขังฉันทำไม เธอเป็นคนมา มา มาที่โรงเรียนตอนกลางคืนเองนะ
อืม ไม่ได้หรอก เผื่อมีเพื่อนคนอื่นมาอีก เดี๋ยวไปเก็บมาอีกหนึ่งตัว นี่
นี่นายพาตัวอะไรมาเนี่ยฮะ
ฝากขังเลยครับ พวกนี้ชอบทำร้ายคน
นี่นายเอาผีมางั้นเหรอ
ไม่ต้องกลัวนะ พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย อ้าว
เออเออพี่เอกอย่างนี้ทุกทีเลยอะ
เออ ไม่ต้องกลัว มานี่ มานี่ มามามา
วันหลังไม่มาแล้วเออ
ก็บอกแล้วว่าจัดการได้
เออกลับบ้านดีกว่า
จริงๆโรงเรียนก็สวยอยู่นะ กลางคืนเนี่ย
อย่างนี้ทุกที